โอเค
สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางกลับไปบ้านพี่นัทแล้วนะครับนะฮะ เราต้องแยกทางกันดิ
อืม
แยกทางกับพี่นัทแล้วนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็แยกทางกันแล้ว ก็จะมีพี่พี่ออสมีพี่บางนกด้วยนี่
อืม
นะครับ เราแยกทางแล้วเด้อทุกคน
อืม
ตอนนี้พี่นัทก็ ไปอีกทางหนึ่งเบียร์ก็ไปอีกทางหนึ่งเพราะว่า หนึ่งที่เรากลับก่อนเนาะไอ้เนาะเบียร์ย่านหนึ่งพัก
อืม อืมผักต้นไม้
พักที่เราซื้อมาหมูเศร้านี่
ผลไม้
กว่าเราจะทำกินก็พรุ่งนี้มาแล้วไอ้
เออ
ถือแดดเป็นนี่แดดมาแห้งนะมูนะเบื้องด้านหน้าพี่น้องเบื้องแดดเลย ไอ้หมอแดดมานะโอ้
แดดด
แดดมาแห้งนึงกันหมอู
แดดแห้ง
แม่นก็เลยเราก็เลยแบบ เบียร์ก็เลยคิดว่าเอ้ย รถกลับมาสองคันแล้วไหมพี่พี่ พี่อดิศรก็มาช่วยเนาะ
อืม
แล้วก็หนึ่งรถเราก็เต็มด้วย
อืม
ก็เลยแยกทางกันดีกว่า ก็ให้เราไปซื้อของอยู่แมคโครต่อ ห้องก็จะได้ขนของไปไว้ที่บ้านก่อนได้เนาะ
แม่น
เพราะว่ายันดอกไม้ยันพักนั่น แต่ก็เฮาสิได้เฮ็ดอย่างอื่นนำหั้นนะ
อืม
คันไปนำกันกองกันไปนำกันนี่บ่แล้วได้งานนี่ บ่แล้วก็ต้องบริหาร บริหารเวลาให้เป็น บริหารเวลาให้ได้เนาะ
อืม
นะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง กลับแล้วนะครับนะฮะ พี่นกแล้วกับง่วงน้ำแน่อะไรนี่ ง่วงไหม
อืม
ง่วงมั้ย
โอ้โห
อืม นะก็ แยกทางกันนะครับผมแยกทางกัน
อืม
ต่างกันต่างทำต่างที่เขายังเหลือภารกิจที่บ้านอีกนี่นี่
อีกเฮ็ดป้ายอีก
ปลูกต้นไม้อีกนะไอ้เนาะ
ต้นไม้เฮ็ดป้ายอีก
เฮ็ดป้ายอีก เฮ็ดป้ายอะไรเฮ็ดหยังอีกนะ สถานที่อีก
สถานที่ปรับสถานที่
ทำความสะอาดทำความสะอาดอีกด้วยนี่
แม่น
จัดตรงจัดโต๊ะจัดที่นั่งอีกเพอคนในบ้านเท่ากันน้อยเพราะว่า
อืม
เท่ากับทีมงานเท่ากับมีเท่านี้เนาะมาดักกับซอยกัน เอ้ยอยู่บ้านน่ะที่มีแก๊งวัยรุ่นมามาซอยมั้งนี่ แก๊งวัยรุ่นแล้วก็มี
อืม
เห็นพี่ดีเดมาเมื่อเช้านี่
มาเมื่อเช้ามั้งใหม่
อืม พี่เอซี่คือเป็นเอซี่แล้วไปใส่เนาะ ใส่เฮ็ดทั้งบ้าน นะครับตอนนี้ก็ เดินทางเบิ่งพี่น้องข้างหลังรถก็เต็มเลยฮะเต็มเลย ตอนนี้เป็นสวนดอกไม้แล้ว
เต็ม เต็มเลย
อืม
เต็มเลยสวนดอกไม้เลย
เป็นสวนดอกไม้นะครับทุกคน
อืม
ก็ พี่ออสก็ได้อะไรบ้างนะให้ดูพี่ออสว่า
หืม
ได้ยังไง
วันนี้เราได้เสื้อมาตัวหนึ่งเสื้อ
อืม เกิดยังไง
เสื้อพระธาตุชุม เชิงชุม
โอ้โต๊ะบาทน่ะ
สองร้อยห้าสิบเสื้อแขนยาวอ่ะเสื้อแขนยาว
สองร้อยห้าสิบ โอ้
พี่อยากได้เสื้อแขนยาว ซื้อเป็นที่ระลึกไว้
อืม
ก็มาที่มา มาขอพรขออะไรเนาะ
อืมไปไหว้พระธาตุมานำเนาะ
มานมัสนมัสการขอพรขอพร แล้วก็อยากซื้อเก็บไว้
อันนี้ก็ดอกไม้นะวันนี้ดอกไม้ซื้อดอกไม้ด้วย
อืม ได้ทำบุญกับ ร่วมบริจาคบุญกระเบื้อง
อืม
แล้วก็ เอ่อแล้วก็ได้ทำบุญเนี่ยคนเราได้ทำบุญก็มีจิตใจดีเนาะ
อืมอืม
มีสติสงบนะ
อืม
จาก เรามีความทุกข์แล้วก็ทำบุญดีกว่า
อืม
แล้วให้จิตใจมัน อ่า
จิตใจสงบสุขวะให้
มีจิต สงบสุข
อ่า
แมนแมน
พี่วานพครับได้อะไรบ้างครับ
ยังไงช่วยกัน
อ๋อมาช่วยกัน
ครับ ครับ
ช่วยกันเมื่อวานนะต้องยกของลงอย่างนี้นี่ กำลังอะไรเนาะเมื่อตอนนี้ข้างหลังรถเราก็จะมี มีสังฆทานนะทุกคน มีสังฆทานมีผลไม้
อืม
มีผักมีข้าวปุ้นตากแดดจะข้าวปุ้น
อืม ข้าวปุ้นตากแดดอีกผลไม้
อืม กว่าจะได้ใช้ก็พรุ่งนี้นะครับมื้ออื่นบุแหละได้ใส่ตอนเช้า ก็ ต้องกลับก่อนต้องขอแยกทางก่อน ไปกองกันกับไปจอดอยู่แมคโครอีกกับไปจอดกันอีก
อืม
ก็ต้องรออีก
รอกันอีก อืม
พอดีงานมาแล้วต้องแยกทางกันเห็นรถกับสองคันแล้วเพราะว่าต้องขอบคุณพี่อดิศรนะครับกับพี่นุกี้เนาะที่
อืม
มาช่วยนะครับ เอารถมาช่วย
อืมมาช่วย
อันนี้ก็มาซื้อวันที่สองแล้วด้วยนี่ ยังโมโหไหม
อืม
เพื่อๆเนี่ยครับบ่มีอันที่อดิศรมาซอยเพื่อๆได้มาอีกรอบนึงแล้วนี่ เต็ม
อ่าเต็ม
สั้นๆก็ต้องอัดกันข้างในเนาะ
อัดก็คักเลย
ตอนนี้ยังเหลือน้ำดื่ม
น้ำดื่ม
น้ำดื่มแล้วก็น้ำอัดลมนิดหน่อย
แมคโคร
นะครับ
แต่เราว่าจะซื้อเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ซื้อเนาะ
ว่าไงว่าก็เต็ม
เต็มเลยรถเต็มเลย อืม
แล้วก็มีอย่างนะอุปกรณ์มีไข่นกกรงนกกระทาอีก แฟบเฟิบสลงสไลด์ฟองลงฟองน้ำพวกหลายอย่างนะที่ซื้อนี่ นะครับเอาแล้วก็ แบ่งหน้าที่กันทำนะฮะมีแบบนี่แหละทีมเวิร์กเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
อืม
ต้องแบ่งหน้าที่กันเห็นคัดสรรงานมาแล้ว นะเราจะกลับไปลุยที่บ้านต่อนะทุกคนนะฮะก็
จัดเตรียมงานที่
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อทุกคนเด้อนะฮะก็ ฝากชมคลิปฝากชมไลฟ์สดให้พวกเราทุกๆคนนะฮะก็ มีการสำนีพี่น้องก็ซอยกันสำนีแหละ
อืม อืม
นะครับเอาเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ ก็ เต็มที่นะไอ้เนาะ
เต็มที่
เต็มที่เมื่อคืนนี้
วันนี้ก็เต็มที่
วันนี้ก็เต็มที่เต็มที่ทุกงาน
เตรียมพร้อมให้หมด
นะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยก็ ไม่เป็นไรก็มันความสุขอะไรเนาะ
ความสุขความสุข
นะฮะความสุข
สุข
ได้เห็นความฝันของพี่นัทพี่เพชรเป็นจริง
เออเป็นจริง
วันก่อนก็เห็นความฝันของพี่นุนาเป็นจริงแล้วนะครับตอนนี้ก็มาเหลือ
อืม
ของพี่นัทกับพี่เพชรนะครับเอาก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกๆคนเด้อ
ครับ
นะครับไป ไปเจอที่บ้านต่อนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ